ข่าวสั้นทันเหตุการณ์พยากประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาพายุระดับสามโซนร้อนเมขลาบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนฉบับที่หนึ่งลงวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาของวันนี้วันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พายุระดับสอง ดีเปรสชัน บริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนได้ทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุระดับสามโซนร้อนเมขลาแล้วมีศูนย์กลางอยู่ที่ละติจูด ยี่สิบจุดสาม องศาเหนือ ลองจิจูด หนึ่งร้อยสิบแปดจุดหก องศาตะวันออก กำลังเคลื่อนตัวทางทิศเหนือคาดว่าพายุนี้จะเคลื่อนผ่านช่องแคบไต้หวันขึ้นสู่ชายฝั่งทางด้านตะวันออกของประเทศจีนในช่วงวันที่วันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วจะอ่อนกำลังลงตามลำดับโดยพายุนี้ไม่มีผลกระทบต่อประเทศไทยประกาศวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบเจ็ดนาฬิกากรมอุตุนิยมวิทยาจะออกประกาศฉบับต่อไปในวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา